ไอ้ฉันมันก็เดือดมาก ขี้โกงเจ๊ทำผิดกฎ ความคิดของ อี เอ็น ที พี อ่ะ มันแจ๋วมันแรงกว่าปากมันอีกนะ คือ อี เอ็น ที พี เป็นคนคิดเร็ว พูดเร็ว แล้วก็ไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นอยู่แล้ว เรื่องมีอยู่ว่าเราอะไปออกกำลังกายที่ยิมใช่ไหม โค้ชเขาให้เล่นหกฐาน พอครบหกฐานก็มาติ๊กหนึ่งรอบ เล่นไปเรื่อยๆ นับจนกว่าว่าใครอะจะได้รอบเยอะที่สุด ทีนี้ก็มีฐานหนึ่งที่เขาให้วิ่งห้ารอบ ทีนี้ก็มีเจคนหนึ่งที่เขาอะเริ่มวิ่งหลังฉัน แต่ว่าเขาเสร็จก่อนฉัน แล้วฉันก็ตกใจมากว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ได้วิ่งช้านะ ทีเนี้ยฉันก็รอนางวิ่งอีกรอบ แล้วสิ่งที่ฉันทำก็คือฉันนับว่านางวิ่งทั้งหมดกี่รอบ คือนางวิ่งไม่ครบ คืออย่างงี้มันต้องวิ่งไปกลับนับหนึ่งใช่ปะแต่นางวิ่งไปกลับนับสอง แล้วก็ฉันไป firm กับโค้ชมาแล้วนะว่าไปกลับมันต้องนับหนึ่งไอ้ฉันมันก็เดือดมากทำไมแบบเจ๊ขี้โกงอ่ะ แบบอย่างงี้เจ๊ก็ได้รอบเยอะสุดสิ แล้วฉันก็คิดว่าแบบเจไม่สังเกตเลยเหรอว่าตัวเองก็ไม่ได้วิ่งเร็วกว่าคนอื่น แต่ทำไมเสร็จเร็วกว่าคนอื่นอ่ะ เหมือนแบบไม่มีสติแล้วมันก็รู้สึกว่าเจขี้โกง เจทำผิดกฎ แล้วเราก็คิดว่าฉันจะไปบอกโค้ชดีไหมว่าเจวิ่งไม่ครบ ออกกำลังกายไปเรื่อยๆตอนที่กำลังยกเวทอยู่ใช่ไหม อยู่ดีๆก็คิด เฮ้ยจริงๆอ่ะทุกคนเขามาออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายและจิตใจดี ทุกคนเขาอยากออกเหงื่อ นี่ไม่ใช่กีฬาโอลิมปิก แล้วสรุปพอจบคลาสใช่ปะโค้ชก็บอกว่าโอเคทุกคนเก่งมากไปดื่มน้ำทุกโค้ชไม่ได้พูดถึงเรื่องรอบเลยว่าใครได้รอบเท่าไหร่บ้างเนี่ยสิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือ อี เอ็น ที พี เธอไม่ใช่ตำรวจ เธอไม่ใช่ผู้ผดุงความยุติธรรม เธอไม่ใช่คุณครูที่จะต้องมาจับผิดก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองว่าเออถ้าอะไรอะที่มันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันไม่ได้ผิดจริยธรรมแบบร้ายแรงมากๆ ก็หุบปากซะ ไม่ต้องพูด คิดทุกอย่างไม่ต้องออกมาตรงนี้นะจ๊ะ